สวัสดีครับผม อีป่ายซื่ออีกตามเคยพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง บ่มีหยังหลายดอกครับมื้อนี้ อืม กินลำไย อืม หวานอีหลีพี่น้อง เห็นบ่ นู่นต้นหนึ่ง พี่น้องเบิ่ง ปีนี้ดกมากครับผม อืม ดกบ่ดกอะพี่น้องเบิ่งอะโอ้ยสะออนอีหลีครับผม อืม ต้นพุ่นน่ะกระดูก แต่ต้นเนี้ยเนื้อ เบิ่งแหน่พี่น้อง โอ้โฮ สะออนอีหลีพี่น้อง อืม กินได้เพิ่นบ่หวง อืม ดกคัก อืม หวานพร้อม ปีที่แล้ว ปีที่แล้วบ่ปานใดเดะครับ มาปีนี้แล้ว โอ้โฮ ดกมาก บอกว่ามัน มันหวานชื่นใจนะครับผม อืม หวานชื่นใจอีหลีครับ แซ่บสุยอะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ตอนมันเขียวๆอยู่มันยังบ่แก่ปานใดแต่ว่ามันก็กินได้แล้วครับ เบิ่งเนื้อ หนาตึบเลย หนามาก ฟิลิปปินส์มาแล้ว ครับผม มันเป็นอะไร
你好
你好
，Hello。
Hello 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 可以吗？ซื้อ
嗯哼哈哈。
那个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 好，
哦，
那个那个一点点，
比较好了吗？
对对，那个
啊哈哈。
看看看看一下，这个里面不一样，那个一点点，那个那个，嗯，那个很多。
不一样。嗯哼。
อืม ฟิลิปปินส์ครับผม เป็นแม่บ้านอยู่ อยู่ของ นี่ล่ะ ของ น้องเถ้าแก่ อืม มาเฮ็ดไอ้สวน เขาเจ้าบ่ว่าน่ะกินได้ เบิ่งหน่วยมันพี่น้อง เห็นผู้บ่าวแล้วเพิ่นเดินมาหา เห็นผู้บ่าว ผู้บ่าวก็หล่อพร้อมเดะ เบิ่ง นึกเลยนะ ด้วย Facebook
<laughs>
Facebook Thailand
Ah, that is a, a blog
Facebook หืม
video.
ช่วยได้เกิดพี่น้อง
Okay. Kura.
นึกนึก
Huh?
จุดสมอละ นึกละปันยังอยู่มั้ย
Yo.
เอา <laughs> เอา
Ah, sige.
ไปละ เฮ็ดงานต่อ อืม ฟิลิปปินส์ มาเฮมาเป็นแม่บ้านครับพี่น้อง ก็อยู่ใกล้ๆกันแหละ นิสัยดี อืม กินโลดผู้ใด โอ้ อืม ดกมาก อืม พี่น้องเอ้ย สะออนคักเนาะอืมเป็นบ้านเฮานี่ขายได้นะครับมันมันหน่วยใหญ่ไหมพี่น้อง เบิ่ง เออ เบิ่งพี่น้องเลยอืม โอ้ นี่นี่อันนี้นวลล่ะพี่น้องนวลแล้วนี่ใหญ่แล้วนี่เห็นบ่ อืม โอ้สุดยอดพี่น้องเลยโอเคครับผมฝากเลยด้วยครับอีป่ายซื่อครับผมบ๊ายบาย